ณ ชุมชนแห่งหนึ่ง ได้มีเด็กอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่า กี เขากำลังจะเดินไปชวนเพื่อนที่ชื่อว่าแม็ก ว่าจะไปปลูกป่าด้วยกัน เขาก็ได้เดินไปที่บ้านของแม็ก
โอ้เหนื่อยจังเลย เมื่อไหร่จะถึงสักทีเนี่ย เออแต่ดีนะที่เราเดินมาจะได้ช่วยลดโลกร้อน ถึงสักที ไม่รู้แม็กตื่นยัง เดี๋ยวลองปลุกดู แม็กแม็กตื่นหรือยัง
เออว่าไงกีมีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกวันนี้เราว่างว่าจะชวนไปปลูกป่า ไปกันไหม
เออโอเคไปกันสิว่างอยู่วันเนี้ยไม่รู้จะทำอะไรดีไปกันเร็ว
ไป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 
ไปไปไปเดี๋ยวเรานำนะ
เขาเขาสองคนได้เดินผ่านชุมชนชุมชนหนึ่ง จนเดินไปถึงป่า เตาะแตะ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 
เออถึงสักทีเหนื่อยเมื่อกี้
เหนื่อยดิ ถึงสักที
ไปไปเริ่มการปลูกป่ากันเลย
ไปแม็ก เราเริ่มปลูกป่ากันเลย
โอเคไป
และแม็กกับกีก็ได้หว่านเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ลงไป สิบปีผ่านไปต้นไม้ก็ได้เติบใหญ่ขึ้นมา เรื่องนี้สอนให้เราได้รู้ว่า ให้เรารักโลก คอยดูแลโลก ช่วยโลก และปลูกต้นไม้เพื่อลดโลกร้อน